สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้เราอยู่กับ Motul อ่า สามพัน Gold สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ มาตรฐาน เจ เอ เอส โอ เอ็ม เอ ทู ก็คือใส่ได้ทั้งคลัตช์เปียกและแห้งนะครับ ตัวนี้จะผลิตเวียดนามนะ นี่เห็นปะ ผลิตที่เวียดนาม มาตรฐาน เอ พี ไอ นะครับ จะเป็น เอส แอล นะ อ่า ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นขวดหนึ่งลิตรนะครับ อ่า ฉลากสีเขียวของ Motul เนี่ย จะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับ ก็จะเป็นพวกกรุ๊ปสองบวกสามนะครับ อ่า อันนี้ตัว ตัวนี้จะเป็นกรุ๊ปสองบวกสามนะครับ อ่า ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่า เอามาใส่รถที่ทำเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าเครื่องเริ่มหลวมแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็น สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ความหนืดนะครับ เอส เอ อี นะครับ แต่ถ้าใครรถใหม่ๆนะครับ ก็ใส่ตามคู่มือนะครับ หรือว่าใช้งานเดินทางออกทริประยะไกลไม่ได้พักเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ตัวเองคิดว่าตัวเองใช้งานหนักนะครับ หรือใช้งานมาสักพักแล้ว มีอาการ กินน้ำมันเครื่องก็อาจจะขยับมาสักหนึ่งเบอร์นะครับ ถ้าติดเล่มเป็น สามสิบ นะครับ ถ้าคิดว่าเออรถเราเก่ามากๆแล้ว อาจจะขยับมา สี่สิบ นะครับ แต่ถ้า อ่า ยัง ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็ไม่ต้องขยับก็ได้นะครับ ใส่เบอร์ตามคู่มือนะครับ อ่า แต่เรามาพูดถึง feeling กันนะครับ ตัวนี้เป็น สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ อ่า ตัวน้ำมันเนี่ยนะครับ ค่อนข้าง หนืดนะครับ หนืดมากนะครับ ตอนยัง อุณหภูมิปกตินะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ย เริ่มสตาร์ทครั้งแรกของวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา warm สักนิดนึงนะครับ ถ้ารถไม่ได้หลวมมากนะครับ แต่ถ้าหลวมมากก็โอเคครับ สิบห้า ก็ ถือว่าเพิ่ม เพิ่มความง่ายในการที่มันจะติดนะครับ บางทีรถมันลูกหลวมนะครับ กำลังอัดมันอาจจะน้อย นะครับ ไอตัวน้ำมันความหนืดที่สูงๆตัวเลขหน้าเนี่ยก็จะเข้าไปซีลนะครับทำให้รถอาจจะติดได้ได้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อืม แล้วก็ตัวหลังเนี่ยนะครับ ตอนอุณหภูมิเครื่องเนี่ยทำงานที่หนึ่งร้อยองศานะครับ ก็ ถือว่า หนืดพอสมควรอยู่นะครับ อ่า character เบอร์ห้าสิบอย่างเงี้ย มันก็หนืดอยู่แล้วนะครับ อ่า แต่ว่าถ้ารถ ทำมาหรือว่า overhaul หรือว่าอะไรต่างๆ overhaul ไม่เกี่ยวดิ overhaul เนี่ยใส่เบอร์ตามคู่มือได้นะครับ แต่ถ้ารถ ทำมาไม่ดีเนี่ย มันมันจะมีค่า clearance ที่ห่างนะครับ ก็เบอร์ห้าสิบอาจจะเหมาะสมก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นรถ ใส่ท่อไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็มีส่วนนะครับ น้ำมันเครื่องมันจะหายเร็วก็ตัวเนี้ยนะครับ ก็เหมาะสมดีนะครับ แต่แต่เวลาเราใช้งานขับขี่เนี่ย มันก็ ถือว่าไม่ได้ลื่นมากนะครับ เป็นกลางๆนะครับ ความ smooth ก็ อยู่กลางๆ พอดีพอดีนะครับ ไม่ได้ดีไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่อยู่กลางๆธรรมดาเลยครับ กึ่งน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เออ แต่มันไม่ได้ แย่ขนาดว่าเฮ้ย ไม่น่าใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ คือ feeling ความ smooth เนี่ยมันก็พอดีพอดีเฉยๆนะครับ กลางๆ เรื่อง อุณหภูมิก่อนสตาร์ทหลังสตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยก็เฉยๆปกตินะครับ ถ้าให้เป็นดาวก็ สองจุดห้า ถึง สาม ดาว เต็ม ห้า ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่กลางๆเลยนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ จากที่ใช้นะครับ ถามว่าน่าใช้ไหม ถ้าเราเป็นคนที่ ไม่ได้ซีเรียสกับ performance สูงนะครับ อย่างเช่น อืม ขับ รถแม่บ้านทั่วไปนะครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะขับไปทำงานขับ Delivery อย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับ อ่า ระยะทางที่ผมใช้เนี่ย อ่า ไม่เกิน หกพัน กิโลเมตรนะครับ ไม่เกิน หกพัน กิโลเมตร นะ แต่ว่า พอ น้ำมันเครื่องสัก อ่า สองพัน ปลายๆนะครับ สองพันแปดร้อย สามพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเริ่ม drop ลงนะครับ เริ่ม drop ลง แต่ว่าถามว่าใช้ต่อได้ไหมก็ ใช้ต่อได้ถึงประมาณ ห้าพัน นะครับ มันก็จะ drop ลงอีกนิดนึงนะครับ คือถ้าใครซีเรียสมากอาจจะเปลี่ยนที่ สามพัน นะครับ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็เปลี่ยนที่ ห้าพัน หกพัน ได้นะครับ แต่ ต้องเช็คระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็มีอัตราการระเหยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อ่า แล้ว แล้วแต่ความสมบูรณ์ของรถไปอีกนะครับ อาจจะระเหยมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือความสมบูรณ์แต่ละคันไม่เท่ากัน ท่อไอเสียไม่เหมือนกัน วาล์วตั้งหรือเปล่าอย่างเงี้ย ซีลยางเก่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระบบระบายความร้อนต่างกันอย่างเงี้ย มันก็มีผลต่อการระเหยได้ด้วยนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สงสัยหรือใครเคยใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ